สิงห์บลูยื่นข้อเสนอ 80 ล้านยูโร คว้าดูซาน วลาโฮวิช สโมสรเชลซีทีมในศึกพรีเมียร์ลีก ตกเป็นข่าวว่าได้ทำการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัว ดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของทีมยูเวนตุส โดยสื่อระบุว่า สิงห์บลูที่สนใจนักเตะวัย 23 ปีรายนี้ ตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับฟิออเรนติน่า และล่าสุดได้ยื่นข้อเสนอประมาณ 80 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญากับวลาโฮวิช อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะพลาดลงสนาม 14 เกมในฤดูกาลนี้ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ แต่วลาโฮวิชยังสามารถทำประตูได้ 14 ประตูในฤดูกาลนี้ โดยตอนนี้ยูเวนตุสรั้งอันดับ 2 ในเซเรียอา และเรื่องอนาคตของวลาโฮวิชภายใต้การบริหารงานของมัสซิมิเลียโน อัลเลกรี ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ยังมีการพูดคุย และนักเตะกำลังหาโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้